เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมงานฉลองเทศกาลประเพณีต่างๆนะคะ
เออ
อย่างยิ่งในช่วงนี้ค่ะวันที่ห้า
อืม
ก็คือวันนี้นะคะจนถึงวันที่
ครับ
สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จะพาไปนมัสการหลวงพ่อโสธรกัน
โอ้ดีเลยครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับท่านผู้ชมฮะจัดงานแบบ
ค่ะ
สิบ วัน สิบ คืนเลยเริ่มวันนี้วันแรก
อืมใช่
ที่ยายไหมบอกนะฮะซึ่งใครที่จะไปช่วงนี้ท่านจะได้เห็นเนี่ยนะฮะองค์พุทธโสธรที่แปลกตาเพราะท่านเป็นองค์สีดำครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มีเหตุผลนะ
เพราะ
เพราะว่าอยู่ในช่วงบ่มรักก่อนปิดทองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีเวลาแค่หนึ่งเดือนที่จะได้ชมเนี่ยองค์ท่านสีดำแบบนี้นะฮะเนื่องจากกรมศิลปากรได้สำรวจสภาพองค์หลวงพ่อโสธร
อืม อืม ค่ะ
และพระพุทธรูปของวัดโสธรเนี่ยนะฮะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาพบว่าพระพุทธรูปมีรอยแตกร่อนจนเห็นเนื้อในก็มาจากการเสื่อมสภาพแหละฮะแล้วก็ทาสีด้วยสีอะคริลิกนะครับซึ่งไม่ประสานกับวัสดุดั้งเดิม
อืม
อ่านี่คือสาเหตุนะบวกกับความชื้นจากภายในอะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยลอกทองออกปกติต้องเป็นองค์ทองใช่ไหมฮะ
ใช่
ลอกทองออกครับจากองค์พระทั้งหมดเลยและบูรณะใหม่
อืม
ส่วนภาพนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีภาพที่เป็นเนื้อในของหลวงพ่อโสธรด้วยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพบว่าเนื้อข้างในขององค์พระเนี่ยประกอบจากหินทรายแปดชิ้นพอกปูนทับเป็นองค์ครับนะฮะแล้วก็เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้นเมื่อกี้
อืม ค่ะ
ภาพมันน่าจะผ่านไปแล้วนะหลวงพ่อโสธรเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอบารมีได้หลายเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะเรื่องการงานเรื่องความรักค้าขายคงกระพันแคล้วคลาด
อืม
โรคภัยไข้เจ็บนี่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการจัดงานนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเริ่มวันนี้วันแรกค่ะ เขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้านี้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะในการจัดงานเขาจะมีพิธีบวงสรวงค่ะ
อืม ครับ
ใช้ไข่ต้มนะคะจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองนะคะ แล้วก็จะมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นพิธีเปิดงานรวมถึงนะคะเป็นขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางบกค่ะโดยขบวนรถนะคะจะตกแต่งด้วยบุพชาติดอกไม้ที่สวยงามมากๆค่ะ
อืม นี่ไงนี่ไง
อย่างที่เราเห็นกันนี้นะคะ นี่คือขบวนรถเริ่มวันนี้นะคะ
โอ้
แล้วก็มีคุณอิงฟ้าวราหะค่ะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ รวมถึงรองอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ร่วมงานวันนี้ด้วย และในวันจันทร์นะคะที่ เจ็ด พฤศจิกายนค่ะ
อืม
ก็จะมีพิธีแห่ทางน้ำนะคะ ล่องไปตามลำน้ำมุ่งหน้าไปสู่ปากอ่าวไทยค่ะ อำเภอบางปะกงนั่นเองนะคะส่วนวันอังคารที่
อืม
แปด ค่ะ จะล่องไปตามลำน้ำค่ะ มุ่งไปสู่อำเภอบางคล้านะคะ ซึ่งในช่วงวันที่ เจ็ด วันที่ แปด นี่นะคะ ถ้าใครไปร่วมงาน นอกจากจะได้ชมแบบว่าพิธีต่างๆที่สวยงามแล้ว
เออเออเออ
ก็ ร่วมงานลอยกระทงไปด้วยเลย
ลอยกระทงด้วย โอ
เอ้
ยเอ้ยผมว่าได้บรรยากาศนะ
อ
เพราะผมว่า
เขาต้องจัดยิ่งใหญ่
เนาะปลายปีก็อย่างที่บอกอ่ะ คนชอบ festival งานเทศกาลแบบนี้อยู่แล้วอ่ะเนาะแล้ว
ใช่ ประเทศไทยสีสันเขาดีนะ
เออ ใช่ไหม
แล้วคือที่ผ่านมาค่ะ โควิดทำให้แบบเทศกาลต่างๆ คือต้องหยุดชะงักไป
หรือไปแล้วก็แบบไม่เต็มที่อ่ะ
ใช่ พอปีนี้คือแบบสะพรึง <laughs>
สะพรึงแต่แต่ผมว่าข้อดีของประเทศไทยนะ
อืม
คือเราค่อยๆคลายล็อกกันมา
เออ ใช่
ถึงแม้ว่ายังมีโควิด
อืม
แต่ก็อ่าจัดงานได้แบบ new normal
เออ
งานอะจัดแต่ new normal มันก็เลยไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
นะ
โอ้โห
ซะทีเดียว
แล้วแบบแห่กันไปแล้วแบบอาจจะเกิดโศกนาฏกรรมที่ที่เราไม่คาดฝันได้ไง
อืม มัน เออ ใช่ ๆ ๆ นี่ต้องระวังนะคะ ก็
อืม
ถ้าคนเยอะเกินไป ก็อาจจะรอให้คนซานิดนึง
เนาะ
<chuckles>
คือคือคือต้องระวังอ่ะ โดยเฉพาะถ้าไปลอยกระทงต้องลงเรือ
ใช่ๆ เออ เห็นภาพเลยอะ
โป๊ะ
ใช่
ต้องระวังนะฮะ เพราะว่าเนี่ยข่าวจากต่างประเทศเนาะที่เกาหลีที่อินเดียล้วนแล้วแต่เกิดจากคนเยอะๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ๆ ค่ะ เกาหลี อืม แล้วทีนี้เวลาแบบเกิดเหตุอะไรขึ้นหรือการตกใจคน
อืมอืม
เขารีบออกไง อาจจะแบบเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
นะ
อันนี้ก็ต้องระวัง